หนึ่งลูกแป๊บเดียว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 ลูกแป๊บเดียว
เดียวเองมันไม่ มันไม่โดนเนื้อเลยลูก รอคิวลูกรอคิวรอคิวรอคิว รอคิวตัดรอคิวตัดว้ายเหี่ยวอีหลี แมงอ่ะนี่เอาเช็ดเช็ดก่อนพี่บาสเช็ดก่อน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 เล็บหน้าเล็บหลังอ่ะยาวเท่ากันหมดเลยอ่ะดูเล็บดูเล็บ
อ่าป้าย
เนี่ย ยาวดูมุมนี้น่ารักมากเลย
เฉยๆอย่าห่วงลูกคนสิด่ายายดิเนี่ยหาว่าตัดถึกหนังดิเนี่ย
เออ
คนเก่งของยาย
ตัดได้ไหมมามามาดูมาดูมาดูกำลังกำลังตัดเล็บอยู่ กำลังตัดเล็บ อันนี้รอคิวตัดเล็บนะลูกนะ รอคิวตัดเล็บ
จับบัตรคิวเนี่ยเด้อ
<laughs> อ่ะเปิดหน่อยเปิดหน่อย สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ
นอนลูกนอนนอนเออนอนนอน
เอาตั้งแต่เกิดมาทุกคนวันนี้ก็ได้คิวแล้วทุกคนหลังจากที่จองคุณยายมานานคุณยายก็มาตัดเล็บให้ไอ้เต้าน่ารักโอ้โอ้ย
เอามือออกอย่าเอามาบัง
รอคิวก่อนรอคิวก่อนทำไมต้องตัดเล็บอ่ะเหรอ
เอามาบังแล้วยายจะเห็นไหม
ทำไมต้องตัดเล็บทุกคนดูนี่ ทุกคนดูเล็บนะ ทุกคนดู เนี่ย มันแหลมมากเลยเห็นไหม มันแหลมมากแล้วเวลาแบบว่า เล่นกับน้องเออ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  เออเออ
เฉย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 
มันยังกระดอกกระเดียทำไมอยากลงยังกระดอกกระเดียแท้
อยากตัดเล็บน้องมึงดูดิ
โอ้ยอุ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 ้ย
มันไม่ได้ถูกเนื้อนะเนี่ยลูกมันก็เล็บเนี่ย
รอรอคิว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  รอคิวลูกรอคิวรอคิวรอคิว รอคิวตัดรอคิวตัด
เดี๋ยวเฉยๆลูกเฉยๆ
ไม่ต้องแย่งกันดูอู้ตัดเล็บตัดเล็บอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
อืมอืมอืมจะเสร็จละจะเสร็จละ
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยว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 อีกข้างนึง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  มันไม่เหมือนตัดคนนะลูก
รอคิวรอคิวตัดเล็บนะครับทุกคน
ตัดตัดตัดคน
อันนี้คือผู้ใช้บริการคนถัดไปแล้วก็อันนี้ผู้ใช้บริการตัวถัดไปนะครับเงียวบอว้ายเงียวอีหลี แมงอ่ะนี่เอาเช็ดเช็ดก่อนพี่บาสเช็ดก่อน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  เช็ด โอ้แล้วมันจะซึมมันจะซึม ใครทำผิด เด็กดื้อต้องโดนอะไร บาสเด็กดื้อต้องโดนอะไร ตัวอื่นไม่มีใครเยี่ยวเลยนะเนี่ยเนี่ยเขารอเขาเขารอคิวเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เขารอกันเงียบๆเนี่ย ทำไมถึงฉี่ใส่โซฟา แล้วทำความสะอาดเองได้ไหม
สองเทียละ
ดูนี่โว้ย
มันบ่ได้ถือกเด้เธอห้องเฮ็ดหยัง
ยาย confirm นะครับทุกคนว่ามันไม่ได้ถือระหว่างที่รอนะครับเราก็มาดูผู้ใช้บริการคนถัดไปทุกคนคือหลักอย่างอย่างที่บอกว่าทุกตัวเล็บหน้าเล็บหลังอ่ะยาวเท่ากันหมดเลยอ่ะดูเล็บดูเล็บ
อ่าป้าย
เนี่ย ยาวเสร็จหมดเลยอ่ะต่อไป
ไอ้ตัวนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะโดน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 ถัดไปหน่อยออกไปไหนเราเข้ามานี่ ผู้ใช้บริการคนถัดไปอ่ะมาแล้วอ่ะโดนแน่เลยโดนแน่อ่ะดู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 
เก็บเงินค่าทำเล็บด้วยนะอันเนี้ยจ่ายตังค์ด้วย
ดูมุมนี้น่ารักมากเลย
เฉยๆลูก
อย่ากัดกัดมือยายด้วย กัดมือยายดูเท้าทุกคนดูเท้าน้อง ดูเท้าน้อง
อืม
ดูเท้าน้องน่ารักจังเลย ค่อยๆค่อยๆยายค่อยๆตัดดูเท้าสิเท้ามีความน่ารัก
อ้าวนอนไงนะ
นอนไงนอนไง
ตุ่ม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 
นอนไงนอนไง
อ่ะตุ่ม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  มีที่ไหนร้านเสริมสวยทำนอนทำได้ด้วย
ค่อยๆนะค่อยๆโอ้ยดูมันเนี่ย อ่ะผู้ใช้บริการคนถัดไป มันเดินยั่วเยีย รอใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนอนรอลูกนอนรอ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  ค่อยๆตัดดูเล็บดูเล็บทุกคน
ยายก็แฮงบ่ได้ใส่แว่นตา
ไม่ร้องไม่ร้องไม่เจ็บไม่เจ็บลูกไม่เจ็บยายไม่ได้ตัดเนื้อหนูยายตัดเล็บ
อย่าอย่าห่วงลูกคนสิด่ายายดิเนี่ยหาว่าตัดถึกหนังดิเนี่ย
เออ อันนี้ผู้รอคิวนะครับรอคิวนอนรอนอนรอ นอนรอคิวนะลูกนะ
ข้าเจ้าข้าเจ้าเขาไม่ได้สระผมเขาตัดเล็บอย่างเดียว
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
รอ
เดี๋ยวช่วยยายตัดดีกว่าให้พี่บาสถือกล้องแทน
ถ้าถ้าไม่ดิ้นมันก็แป๊บเดียวนะลูก
ใช่ <laughs> มันกัดยายน่ารักจังเลยอ่ะหนูไม่กัดยาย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 อย่างนั้น
ดาวลงไป
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
โอ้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  ไม่ร้องไม่ร้องสิไม่ร้องไม่ร้อง เดี๋ยวตัดให้มั่งเดี๋ยวตัดให้ไอ้เต้าวัวมั่ง
แป๊บนึงลูกแป๊บเดียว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 ลูกแป๊บเดียว
ตัดให้เต้าวัวมั่งเต้าวัวนิ่งจังเลย
ป้าเล็บจนว่าโค้งเนาะ
ตัดไอเนี้ยตัดแค่ไปปลายออกลูกตัดแค่ไปปลายออก
เอ้ยอย่ากัดกล้อง
พ่อมันควรแม่มันแม่มันบ่ให้มันกินนมดอกควร
น้องขวนนะ เอาออกนิดเดียวลูกออกแค่ปลายปลายนะ เอาออกแค่ปลายปลายนี่อุ้ยทำไมตัวนี้มันนิ่งจังเลยอ่ะแม่แล้วแล้วดูไอ้ดำ
นิดเดียวลูกนิดเดียว ไอ้ดำมันโวยวายอยู่แล้วล่ะไอ้ดำ
โวยวายทำไมอ่ะ
ไอ้ดำน่ะเป็นหมาที่โตโวยวายที่สุดเลย
ดู ดูตัวนี้
อย่าลองอย่าลอง
เฉยๆลูกเฉยๆเฉยๆเฉยๆ
อย่ากัดกล้อง
บักดำมึงนี่หนูโตมากที่เป็นตะเรียบร้อยแทนน้องงัวตัดเอาเก่งๆจะขีบแค่ปลายนะทุกคนเสร็จแล้ว
อ้าวเสร็จแล้วจึงจึง
เอาไปดูแม่
จึงจึง
ตัด
อย่ากัดกล้อง
อย่ากัดกล้องโอ้ยจะแม่นยางดูมึงเนี่ยอืม
อ่าเล็บยาว
อย่ากัดตีนยายอย่ากัดตีนยาย
เล็บยาวมากเลยอ่ะ
มารอคิวรอคิวอันนี้ตัดก่อนนะ
ยาวจริงๆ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 
ตัด แก๊ก ตัด แก๊ก ตัดอุ้ยนิ่งมากเลยน้องนิ่งมาก
คือเรียบร้อยแต่ว่ามันโตผูอีดีบ่นี่
ตัวผู้ตัวผู้
อุ้ยเล็บยาวอีหลีเก่ง
หนูนิ่งมากเลยหนูหนูรู้ไหมลูกนิ่งมาก
ตัดภาพไปที่ตัวเมีย
ตัดภาพไปที่ตัวเมียตัวเมียดูท่าดูท่านั่ง
เฉยๆเฉยๆ
มันโวยวาย
มันมักโวยวาย
มาเบิ่งสิ
แล้วดูตัวนี้เขาไม่ร้องเลยเห็นไหม
มาเบิ่งงัวหน่อย
โอ้ยเอาไปตัวเมียเอาไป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 ไป
อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อยู่เฉยๆหน่อย
เดี๋ยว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 จะเสร็จละอีกข้างหนึ่งลูกอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
นี่เขาจะตัดเล็บกันอย่างนี้เขาจะตัดเล็บกัน นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อีกข้างเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ขัดขืนขนาดเลย
นิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียวจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะ เล็บสุดท้ายเล็บสุดท้าย
เบิ้งมันสู่แม่นะเบิ้ง
ตายแล้วว่าตายแล้ว
ละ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 ช่วยกันอ่ะช่วยกันทำความสะอาดเอ้า
มันจะอะไรนักหนามันจะร้องอะไรนักหนาดูนี่เขาตัดเสร็จเขายังไม่ร้องเลย นิ่งเหมือนตุ๊กตาเลยนี่เขาก็ตัดเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม
ไปไกลๆเลย
โอ
ตัวไหนยังไม่เสร็จลูก
้ย
ตัดแล้วแล้วก็สิย่างลงโซฟาบัดทีนี้
เออ โวยวายที่หนึ่งอันนี้
ตัวไหนตัวไหนยังไม่เสร็จ
อันนี้ตัดยางไอ้ดำตัวนี้ตัดยาง
โอ้ยจะมุดเข้าไปทำไม
หูยายตัดทุกคนดูยายตัด ยายตัดอย่างสั้นเลยยายตัดอย่างสั้นแล้วดูเก่งตัด
ยายเป็นสร้างตัดเล็บเนาะ
ตัดซ้ำมาตัดน้องเก่งเนาะ นี่เห็นปะ เล็บสวยจังเลยดูเท้าดูเท้าเล็บสวยจังเลยอันนี้อันนี้อันนี้ของยายนะอันนี้ของเก่งสงสัยต้องตัดออกอีกมั้งเนี่ยโอ้ยไม่ได้ตัดสั้นกว่านี้ก็โดนเนื้อแล้ว มีตัวไหนอีกไหม อันนี้ตัดแล้วใช่ไหม
ฮ่าวโว้วโว้วโว้ว
ตัวนี้โคตรดื้อเลยว่าบ่ยอมเลย
อันนี้ตัดยังน้ำตาลตัดแล้ว รอคิวก่อนลูกลูกรอคิวก่อนเร็ว รอคิวโอ้ยจะเป็น
ถ้าไม่ดิ้นมันก็แป๊บเดียวเองนะ
แม่พาลูกมาตัด
คุณแม่คุณแม่รอด้านล่างนะครับ
คุณแม่รอจ่ายเงินนะคะ อยู่เฉยๆ
อันนี้ยายตัดยังอ่ะ
จับดู
ยังไม่ตัดสีขาวยังไม่ตัดนิดเดียวเองมันไม่
สีขาวยังบ่ตัด
มันไม่โดนเนื้อเลยลูก มันไม่ได้โดนเนื้ออะไรเลย
ข้างนี้ตัวนี้ยังบ่ตัดอยู่นี่มันห่องก็เลยบ่กล้าตัด
ตัดตีนมันถิ่มเลยยายมันห้องดู แม่ก็ไม่สนใจแล้วนะ
นี่นี่นี่
ดูหน้าดูหน้ามุมนี้ดูหน้ามุมนี้ดูหน้ามุมนี้โอ้เออ เสร็จเล็บมันฟงใส่หน้าเสร็จแล้วใช่ไหม
ไปเลย เออ
เสร็จแล้ว
เสร็จเลยผมกัน
เสร็จแล้วมันเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วมันก็น่ารักแบบนี้ยังไม่ได้ตัด
อันนี้คือบ่ตัดนี่ ฮะ
เดี๋ยวจำให้เดี๋ยวจำให้ มาเดี๋ยวจับให้ไอ้ตัวสุดท้าย
เอาตัวสุดท้ายแล้วบ่
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะอีสากปัดอีสากตาตัดโอ้บ่ทันแล้ว
แม่นบ่
อ่ะ
บ่บ่แม่บ่ถนัด
อ่ะตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
อืม
ตัวนี้นิ่งสุดแล้วนี่
อืม
พอๆกับวัวน้อย
โอ้ยตัวนี้หนูนิ่งมากเลยนะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย มานี่แล้ว
มานี่เดินไปไหนน่ะ อุ้ยดูท่าดูท่าอุ้ยน้องนิ่งมากเลยอะบาสนิ่งมาก นิ่งโคตรนิ่งเลย
กินนมก็เก่ง
อู้นิ่ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สีรับผ่าแล้วโอ้ต้องมีเสียงดนตรีขึ้นมาอีกแล้วบัดจัด จัด อ้าวเดี๋ยวเอาใหม่
น่าอายน่าอาย
มันถาถาตัดเล็บไหม
ดูนั่น
โอ้ยไม่เอาลูกปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
เออสกปรกแหกใส่น้อง
อันนี้นี่นี่รอตัดเล็บอู้ดูนะน้องตัดเล็บตัดเล็บตัดเล็บ
เอาใส่เอฟเฟกต์ใส่เอฟเฟกต์
จัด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 ไอ้เจ้าเลียมือยายไม่ได้นะไอ้เจ้าเลียมือไม่ได้จัด
เก่งมากเลยอ่ะ
กูละเมียน้ำเสียงดนตรีเอฟเฟกต์ อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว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  อีกนิดเดียวโอ้ ขาล่างเหลือขาล่างเหลือขาล่าง
อย่าวุ่นวายตาเลย
อู้น้อง หนูจะหลับเหรอลูก หนูจะหลับเหรอ อันตหลับเหรอลูก อย่าหลับนะอุ้ยแม่มันพองเส้นนา
หู
ดูสิมีความแบบว่า เศษเล็บ
ตกใจ
เศษเล็บแบบเล็บขนาดเล็บยังน่ารักอ่ะ
เอานึกว่าตัวนี้ห้อง
บอบอตัวข้างล่างห้องตัวข้างล่างห้อง
ตัวนี้ตัดตัวนั้นตัวนั้นห้อง
แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน มันเป็นหยังกระดอกกระเดีย ห้องหยังกระดอกกระเดียฮะบักดำสองตัวเนี่ยอีดำนะเนาะ โอ้โอ้จะเสร็จแล้ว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 ลูกจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วไม่ร้องไม่ร้อง
ปวดแห้งเลยวะ เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนิดเดียวนิดเดียว
โอ้
โอ
ตึงตึง้ อ่ะตึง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 เสร็จแล้ว
ตึงตึงเสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วเอาขอบคุณคุณยาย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 ก่อนขอบคุณคุณยายสามตัวนี้มาขอบคุณคุณยาย
อ่ะขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะขอบคุณอีกขอบคุณอีกนะขอบคุณคร
ตาโคตรสวยัเลยอ่ะ
บ
เบื้องตา
อืม
เบื้องตา
สวยมากเลย เอาละทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะเอาให้ยายให้ยายปิดช่องให้ดีกว่า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่เอา <laughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆของเด็กๆกดติดตามเพื่อให้คลิปไปเด้งหน้าฟีดในทุกๆเช้านะทุกคนถ้าทุกคนไม่กดติดตามคลิปมันจะไม่เด้งนะครับทุกคนอย่าลืมนะอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดทุกคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับเอาล่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะแม่สวัสดีสวัสดีใกล้ๆกล้อง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ